ใส่ชุดอาข่าโบราณ แล้วทำไมเขาใส่แบบสั้นๆ
โชว์ซิกแพคไงเมื่อก่อน เสื้ออาข่าเขาจะไม่ซักกันนะ
จะพาไปขุดมันมือเสืออาเยโพมี
นี่นะครับ
โอ้โห
ได้มาแล้ว มันคือมือเสือ
มันคือมือเสือ สีสวยมาก โอ้ยเปิ้ลอะไรมาคะเนี่ย
ปามิกี้
อันนี้ผัดให้แห้งเลยนะคะ เนี่ยมันเหลือเชื่อตรงนี้แหละอาหารอาข่านะคะ แกงเครื่องในค่ะ แล้วก็อันนี้แกง มันใส่ห่อปลาแช่โกะนะคะ สวัสดีค่ะอูดูทองมา
สวัสดีครั บ
<laughs> วันนี้นะคะ หวานกับจอร์จใส่ชุดอาข่าโบราณนะคะ นี่เดี๋ยวดูชุดของคุณจอร์จ นี่เสื้อ โอ้โห เก่าแก่มาก
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผู้ชายเนาะ
ค่ะ
เสื้อผู้ชายก็จะ ถ้าสมัยก่อนนะเขาจะใส่สั้นๆอย่างนี้
อือฮึ
อันนี้ก็มันดูเหมือนสั้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วคือเมื่อก่อนเขาใส่อย่างนี้นะ
ตรงพุง อ๋อ
แต่เนี่ยคือเพิ่งมาเย็บใส่ใหม่ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันสีมันก็เลยจะเป็นอีกแบบนึง
อืม ค่ะ
ลักษณะการใช้สี อย่างข้างหลังเนี่ยก็คือจะเป็นสีดั้งเดิมเลยตั้งแต่สมัยโบราณเสื้อตัวนี้ก็
อืม
ไม่ได้ซักมาประมาณน่าจะ 50-60 ปีได้แล้วนะ
<laughs>
<laughs> เพราะมันตั้งแต่
อันนี้เสื้อใครอะคะ ใครเอาให้
เป็นเสื้อของพ่อที่แม่เอามาตอนแต่งงาน
อ๋อ
เอามาให้พ่อแล้วก็หลังจากนั้นพ่อใส่มาแล้วก็
อืม
ผมมาใส่ต่อแล้วก็ตอนนี้ก็คือจะตกเป็นของลูกละ
อืม ลูกชายใช่ไหม
ใช่ นี่จะเป็นลักษณะเสื้อผู้ชาย
อืม แล้วทำไมเขาใส่แบบสั้น
โชว์ซิกแพคไงเมื่อก่อน
ๆ โชว์ซิกแพค <laughs> แล้วนี่มีไหมโชว์สิ
อ๋อ ตอนนี้มีวันแพ็คนะ
<laughs>
แล้วนี่ก็จะเป็นเสื้อของ นี่ก็จะเป็นเสื้อชุดผู้หญิงนะครับ
ชุดผู้หญิง นี่ค่ะ วันนี้หวานใส่เสื้อผู้หญิง
โอ้ลายสวยมากตัวนี้เก่ากว่านะครับ
ตัวนี้กี่ปี
ตัวนี้จะเก่ากว่าอันนี้ตัวนี้อาหมอโขเป็นคนเย็บ
อืม
ตอนนี้แกอายุ90แล้ว
อืม
แล้วก็ ตัวนี้น่าจะ70-80 ปีได้
สวยมากเลยทุกคนดูลาย
ใช่เพราะว่าอันนี้นะครับเสื้อขาเขาจะไม่ซักกันนะครับ เนี่ยก็เลยสีมันก็เลยไม่ค่อยตก เพราะถ้าจุ่มน้ำทีนึงนี่คือสีตกหมดเลย
ก็คือตากแห้งเอาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ตากแห้งแล้วก็ทุบทุบทุบ
อ๋อ ต้องทุบด้วย
ใช่
อ๋อ แบบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เอาไม้ทุบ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 
อ๋อเอาไม้ทุบๆทุบแล้วก็ตากแห้ง โอเคค่ะ เอ้ย เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้นะคะ หวานกับจอร์จจะพาไปขุดมันอะไรนะ ตีนหมี
ไม่ใช่
<laughs>
มันมือเสือ <laughs> แต่มันเหมือนตีนหมีจริงนะ
เดี๋ยว
มันเหมือนตีนหมีจริง
หวานกับจอร์จจะไป หวานกับจอร์จนะคะ จะพาไปขุดมันมือเสือนะคะ ซึ่งคนอาข่าเขาเรียกว่า
ส่วนนี้หมดชื่อ
เซิงงีหมอจูนะคะ โอเคค่ะ คุณจอร์จบอกว่ามันชนิดเนี้ยค่ะ เราจะเอาไปแกงกับหอปลาแชโกะนะคะ หรือว่าผักกาดดอง แห้งอีกทีนึงนะคะ ก็คือมันจะอร่อยมากๆ ผักกาดดองแห้งเนี่ยก็คือ เอาผักกาดไปดองให้มันเปรี้ยวก่อน แล้วก็เอาไปตากให้แห้ง ซึ่งมันจะเก็บไว้ได้นานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อร่อยแค่ไหนนะคะ เมนูนี้ทำไมคุณจอร์จถึงแนะนำนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขุดมันตรงนู้น ไป ไปค่ะ มีอาเยโพมี
อาลูยอเลซี นี่นะครับ ทุกอย่างเราจะหาได้จากสวนกาแฟของเราเลย นี่ก็คือสวนกาแฟของเราเนี่ยแหละ
ลัดเลาะป่ากาแฟไปเลยค่ะ
ใช่อย่างวันนั้นไปหาบุตรก็ในสวนกาแฟนั่นแหละ
เว้ย
<coughs> เอาเจอแล้ว
ไหนไหนไหน
นี่ไง
อ๋อ
นี่นะครับ ขึ้นบนต้นชา
อ๋อ มันชนิดนี้
ใช่ มัน
เคยเห็นอยู่นะ
เคยเห็นอยู่มันจะมีเป็นลูกด้วยนะ
ไหนไม่รู้
มันจะมี
ลูกอยู่ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่นะคะ ใบ ลักษณะแบบนี้ นี่ ก้านมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เราจะขุดเหรอคะ อ๋อ
ได้
ขุดข้างล่าง โอ้ เป็นสีม่วงเลยกะ
ใช่ปกติถ้าเป็น ปกติมันจะใหญ่กว่านี้ เป็นใหญ่มากเลยนะมันน่าจะปล่อยไว้หลายปีเกินอะเนี่ยมันก็อันที่เน่าไปก็มี
อ๋อ อืมฝ่อไปเลย โอ้โห
มันก็น่าจะได้อยู่นะ โอ้แต่แข็งมากเลยแข็งโป๊กเลย
อือหือ นี่นะคะ มันก็ ใช้มือ <laughs> ล้วงเอาเลย <laughs> โอ้ หากินได้ง่ายมากเลยนะคะ ในสวน มีทุกอย่าง
ฝังไว้อันเล็กๆฝังไว้
ฟังไว้ก่อน <laughs> อันนี้หวานก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
ปกตินี้มันจะใหญ่มากเลยนะ ดูต้นอื่นก่อนถ้ามันมีใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเราก็เอานี้ไปฝังอีกต้นให้มันขึ้นมา
ไปค่ะ แถวไหน
น่าจะต้องฝั่งโน้น
โอเค มา เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะคะ นำไปเลย ใส่ชุดอาข่านี่แบบโหดูดีมาก
คนหรือว่าชุด
ชุด <laughs> เสื้อเขาดูดีมากเลยอ่ะ โอ้ตรงนู้นเหรอ โอ้โห <laughs> เป็นเครือเลยอ่ะ อันนี้ใช่หมดเลย นี่นะคะหวานให้ดูเสื้อ ที่คุณทวดปักนะคะ สวยมาก คือแกก็เข้าใจ ที่จะเลือกสีเลือกลายนะคะ เข้ากันมากเลยอ่ะ ดูผ้ามันจะเป็นผ้าแบบเก่าๆ
โอ้โหโธ่
อะไร
โอ้
โอ้โห เฮ้ย นี่ใช่หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่มาหือมามากขุดไม่ออกมั้งเนี่ย
โอ้
มาหือมามากเลยนะครับ
โอ้โห โอ้ยยังอึ้งอยู่เลย
โอ้โหอันนี้ก็ก้อนหนึ่ง
โอ้โห โอ้ยนี่ใช่หมดเลยเหรอ
แต่ ใช่ แต่นี้น่าจะเปื่อย จะกินไม่ได้แล้วมั้ง
อ๋อ มันฝ่อใช่ไหม
ลอง เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเลยเรียกว่า มือเสือไง
โอ้
เนี่ย
เออจริงด้วย
นี่มือเสือที่เขาบอก
โอ้โห ฮ่าอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยเขามันตะฮุบอย่างงี้ปุ๊บ
<laughs>
นี่มันหัก
อืม
โอเค
โอ้มือเสือ
โอ้ยหรือว่าอันนี้อร่อยกว่าหรือว่าอันนี้อร่อยกว่าอันไหนกันเนี่ย
บูใหญ่มากอ่ะ
เดี๋ยวขุดอีกนิดนึง
ได้ไหม
นี่ก็น่าจะพอกินแล้วนะ
<laughs> หัวเดียวนี้พอเลย
ได้แล้ว
โอ้โหใหญ่มาก
ยังไม่หมดนะเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> โอ้ยเอ้ยลักษณะมันแปลกมากเลยอ่ะ
เคยเห็นไหมครับ
โอ้โห ไหนลองโชว์สิคะ
นี่นะครับ
โอ้โห
ได้มาแล้ว
ใหญ่มาก มันตีน เอ้ยไม่ใช่
มันมือเสือ
มันมือเสือนะคะ โอ้โห
โอเค
ใหญ่มาก เฮ้ย เราเอานี้ปลูกต่อไหม
ไหนเอาฝังลงไปเลยก็ได้
เออ ฝังลงไปเนาะ
เดี๋ยวลองเอากลับไป
ที่ เราเอาหัวเล็กที่เราขุดมาเมื่อกี้ฝังกลับไปนะคะ เพราะว่าเราเจออันใหญ่มาก
นี่ก็มี
โอ้โห
ที่มันต่อกันหมดเลยนะ
ล้วงมาเจออีกแล้ว ปึ๊บ อ้าว โอ้โห รูปหัวใจ เธอ
เอาให้ฉันเหรอ
<laughs> รูปหัวใจ <laughs> ตลก
ไป
นี่นะคะ ไปใส่ตะกร้าดีกว่า โอ้ มาแป๊บเดียวเต็มตะกร้าอีกแล้ว ไปเลยค่ะ อะไรที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอนะคะ <laughs> มัน อะไรอีกนะ มันมือเสือนะคะ
สนีหมดชื่อ
เสืองีหมอชื่อนะคะ มาชื่อนี่แปลว่ามัน เสืองีนี่ อะไร
สนีแปลว่าท่อนไม้
เอ้า แล้วทำไม
ก็มันเหมือนท่อนไม้อะ
อ๋อ มันเหมือนท่อนไม้ก็เลยเรียกว่ามันท่อนไม้
มันเหมือนท่อนไม้พวกท่อนไม้แห้งแบบแข็งๆอะไรพวกนี้
เสืองีหมดชื่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างที่บอกนะคะ คนอาข่าเขาจะ เอาทุกอย่างที่กินได้มาแกง อย่างเช่น ที่หวานเคยบอกตอนนู้นใช่ไหม เอาถั่ว เอามัน เอาเผือกอะไรมาแกงได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกัน <laughs> ตอนนี้หวานกับจอร์จกำลังเดินทางกลับไปที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะไปทำกับข้าวเย็นนี้ค่ะ
ตอนนี้คือเหงื่อแตกมากเลย
<laughs> ไปเลย เหงื่อแตก ร้อนใช่ไหม <laughs> เปิดประตูค่ะ คุณปู่กำลังเล่นกับเจ้าไมเคิล <laughs> โห ตัวใหญ่มาก ไร อาบุยาเลีย อ๋อ อยู่ค่ะล่ะ ขอปีมาด้วย
เหมือนไหม
เหมือนมาก
ว้ามตะฮุบเลย
<laughs> นี่นะคะทุกคน ห่อปลาแชโกะ ผักดองแห้งนะคะ ก็คือเราจะเอาไปดองก่อนนะคะ ให้มันเปรี้ยว เสร็จแล้วเราจะเอาไปตากค่ะ หอมมาก โอ้ น้ำลายแตก เธอดมดูมันเป็นเหมือนกลิ่นมะขามเปียกอ่ะ มองไกลๆนี่คล้ายยาสูบเลย
มันคือมือเสือเหมือนไหมเหมือนเลยเนาะ
มันคือมือเสือ เหมือนมาก
ว้าว
โอ้โห
ตะฮุบ
อุ้งมือพับ พับ
นี่ไงครับ
เสร็จแล้วนะคะ ตัดอันนี้
นี่ไงหัวใจจะได้มีเยื่อใยต่อกัน
โอ้โหตัดเยื่อใยเลยค่ะตัดสายออกให้หมด ดูข้างในกันก่อน อ๋อ เป็นสีแบบนี้ ขาวม่วง ปอกง่ายมากเลย เพราะมันยังดิบอยู่เนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะได้แล้ว ซึ่งคนอาข่านะคะ เขาจะไม่นิยมใช้เขียงแล้วก็ซอยซอยซอยเป็นชิ้น แบบลูกเต๋าเขาจะใช้มีดนะคะ สับงี้ แล้วก็ เนี่ยค่ะ หักมีดแบบแกะงี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย แบบนี้เลย เขาบอกว่าถ้าแบบนี้จะอร่อยกว่านะคะ ชิ้นไม่เท่ากันแต่ว่า
มันจะเปื่อยเร็วกว่า แล้วมันจะแบบรสชาติมันจะเข้าถึงมาก
กินนี่อร่อย นี่นะคะ คุณจอร์จกำลังเตรียมเครื่องอยู่ ใส่อะไรบ้างคะ
อย่างเครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม
ค่ะ
พริกสดครับ พริกสดแล้วก็ มีตะไคร้
อือฮึ
แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นผักกาดดอง ผักกาดดองแห้งปะโก
ค่ะ
แล้วก็จะมีวัตถุดิบหลักของเราก็คือ
มัน
มันมือเสือ
มือเสือค่ะ
ใช่ไหม
โหใช้แค่นี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
เอาเลยครับลุยกัน
<laughs> ผู้ชายคนนี้ทำอาหารเก่งนะคะ <laughs> ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปผัด ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยพริกสด ชุดอาข่าหวานเข้ากับเตาไหม ยี่ สวยมากเลยค่ะ
เอ้ยสวยจริง
ชุดสวยเหรอ
ชุดอะนะชุดนะ
<laughs> น้ำเดือดแล้วค่ะ
นี่
ใส่มันลงไปเลย สีสวยมาก โอ้ลูกสาวมาค่ะเนี่ย โอ้ยเปิ้ลอะไรมาคะเนี่ย
มามิกี้
เปิ้ลมิกกี้ โอ้ น่ารักจังเลยลูก
อะไรอยู่เช่อะไรอยู่เช่อ๋อเอไหนเช่ เอ็นยังไงอ๋ออ๋อเอนะ
ไหนชื่อสวยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ ชุดอะ
มีชุดแตงโมด้วย
มีชุดแตงโมด้วย แล้ววันนี้นะคะ หวานจะ แกงเครื่องใน ใส่ รากหอมชู แล้วก็มีใส่เลือดหมูด้วยนะคะ อันนี้เป็นอาหารอาข่าที่หวานก็ชอบกินอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า หวานจะทำยังไงนะ นี่นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่ ขิงลงไปผัดก่อน ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ใส่เครื่องในลงไปค่ะ อันนี้ผัดให้แห้งเลยนะคะ เติมเกลือค่ะ ใส่รากหอมชูนะคะ เอาไปทุบก่อนแล้วก็ผัดให้หอมเลยค่ะ อันนี้ก็เดือดปุดๆแล้วนะคะ อันนี้ห่อปะโกะนะคะ เอาไปล้างแล้วก็ซอยแล้วค่ะ
ใส่เลย
ใส่ลงไปเลย เป็นไง อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บ เดี๋ยวหวานจะลองชิมนะคะ
มหัศจรรย์มาก
คุณโจ้บอกอร่อยมาก รับประกัน โอ้โห ครั้งแรกนะคะ แกงมันใส่ห่อปลาแชโกะ หรือว่าผักกาดดองแห้งนะคะ อือหือ
ใช่ไหม
โอ้อร่อยจริง
พี่ยังทึ่งเลย
มันหอมอ่ะ หอมหอมไปแช่โกะ นัวมาก ทุกคนนี่คือใส่แค่พริกกระเทียมเกลือตะไคร้ มันแล้วก็ผักกาดดองแห้ง อร่อยมาก <laughs> เนี่ยค่ะมันเหลือเชื่อตรงนี้แหละอาหารอาข่านะคะ เหมือนเขารู้จักวัตถุดิบแล้วก็เอามาทำได้อร่อยมาก
พอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุดท้ายก็ใส่นี้ก็จบแล้วครับ นี่ผักชี
ผักชี
โอเคลงแล้ว
นี่มะเขือเทศของเรานะคะ ตำมะเขือเทศ เนี่ยค่ะ อย่างถ้าหน้าหนาว เราจะชอบมานั่งผิงไฟตรงนี้ อย่างนี้ <laughs> คือแบบ ได้ฟีลมากเลยนะคะ นี่ค่ะตำมะเขือเทศ สูตรอาข่านะคะ ก็จะมี มะเขือเทศใส่กระเทียมย่างนิดนึง แล้วก็ ผักชีฝรั่ง ผักชีนะคะ ใส่ใบสะระแหน่นิดนึงนะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะใส่เป็นพริกผง
อันนี้พริกผงสูตรอหมอชูนะครับ
แกงเครื่องในค่ะ แล้วก็อันนี้แกง มันใส่หอมปลาแช่โกะนะคะ แล้วก็มีจียอกับน้ำพริกมะเขือเทศค่ะ
อันนี้อะไรนะที่เธอทำ
อันนี้เป็นกุ้ยช่ายดองค่ะ อันนี้เป็นหอมปลาแช่โกเอามายำนะคะ นี่ค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ